สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ คนคนพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ อี พี ห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ มีเนื้อเงินก็มีนะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ วันนี้จะมีรายการพิเศษอยู่สี่ห้ารายการนะครับ รายการละเก้าร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นพระวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ครับ คมคม ชัดลึกเลยนะครับ หน้าตายันนะครับ ติด คมลึกเลยนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ อันที่สองเป็นสมเด็จเก่านะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้สวยนะครับ แตกลายงาเลยนะครับ แตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยนะครับนี่ครับ ครับด้านหลังจะมองเห็นมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดขาวเม็ดน้ำเงินนะครับ สมเด็จ แตกลายงานะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พระเนื้อดินนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ก็เลี่ยมจับขอบไปนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เรียนพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่ครับ สภาพสวยคมชัดนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็น พระชัยนะครับ เจ้าคุณผลนะครับ วัดหนังนะครับนี่ครับ เป็นพระหล่อช่อนะครับ พระชัยเจ้าคุณผลวัดหนังนะครับ พระชัยเจ้าคุณผลวัดหนังครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ศุขนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ มีไข่ตะกั่วคุมทั่วองค์เลยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เป็นเนื้ออันปากก้านะครับนี่ครับหลวงปู่สวงนะครับ คมลึกนะครับหน้าตาชัดเจนเลยนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับเทวดาเล่นดินนะครับ สวงนะครับหมายเลข เจ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขแปดนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับหล่อโบราณนะครับเก่านะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ สังกัจจายเก่าเนื้อทองผสมนะครับ รอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หมายเลขแปดนะครับ ต่อไปหมายเลขเก้านะครับเป็น เหรียญแอปเปิลนะครับเหรียญแอปเปิลนะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นสมเด็จ ปกโพนะครับหลวง ปู่โต๊ะนะครับหลังฝั่งข้าวสารหินนะครับ ด้านหลังมีข้าวสารหินฝังครับ เป็นคราบนี่ไงเป็นน่าจะเป็นคราบน้ำมนต์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นซุ้มกอเก่านะครับนี่ครับคมลึกเลยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นซุ้มกอเก่าเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่าๆนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ โลหะเก่านะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น พระวัดถ้ำเสือนะครับพระถ้ำเสือนะครับ มันอยู่ในพระถ้ำเสือนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ มีคราบผงคราบฝุ่นนะครับ พระถ้ำเสือนะครับ เก่าเลยนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบห้านะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงปู่กลับนะครับ หลวงปู่กลับนะครับ วัดโกกกลางครับนี่ครับจังหวัดปี สองสี่ด้วยนะครับ หลวงปู่กลับวัดโกกกลากนะครับ รูปหล่อหลวงปู่กลับวัดโกกกลากนะครับสวยๆนะครับ เป็นปีสองสี่หรือสามสี่นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น พระปิดตาเก่านะครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่เป็นคล้ายๆดอกจันนะครับน่าจะเป็นสายใต้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับนะครับมีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเจ้าคุณโพนะครับ เจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลานะครับนี่ครับ กรุงเทพนะครับพระเก่านะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นพระเปิมนะครับเนี่ยครับ คมลึกๆนะครับนะครับดู ใบโพนะครับ คม ลึกเลยนะครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับนี่ครับ พระเปิมนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นขุนแผนเคลือบนะครับ ขุนแผนเคลือบเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผงนะครับยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับเป็นเนื้อผงนะครับมีจานนะครับ มีจานรอบเลยนะครับแล้วก็ ฝังกิ่งนะครับนี่ครับเขย่าดังนะครับพระกิ่งคลองตะเคียน เนื้อผงนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระกำแพงนะครับ พระกำแพงนะครับ เนื้อดินนะครับดำๆนะครับเนี่ยพระกำแพงนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเปลืองนะครับ วัดบางคลานนะครับรุ่นหนึ่งออกปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเปลืองปีหนึ่งห้านะครับ หมายเลขยี่สิบหกครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อบัวนะครับ หลวงพ่อบัวจังหวัดตราดนะครับปีสองสามนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ทาบอลนะครับ ยี่สิบแปดเป็นพระเนื้อลีลาเนื้อชินนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อชินครับหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้าแล้วครับ เป็นหลวงพ่อหวดนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อหวด สุพรรณบุรีนะครับเนี่ย เป็นเหรียญหล่อ เนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองนะครับนี่ครับ ปีสามแปด เป็นเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นปั๊มเนื้อเงินนะครับนี่ครับ ร้อยปีวัดปราสาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับพร้อมกล่องนะครับ ครบรอบสามสิบปีหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสามหกนะครับ หลวงปู่ทวดครบรอบสามสิบปีวัดปราสาทนะครับ หมายเลขสามเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเนี่ยเลี่ยมเก่ามานะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมานะครับหมายเลขสามเอ็ดนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับอันนี้เก้าร้อยบาทนะครับหมายเลขสามสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ อันนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เลี่ยมมาน่าจะมีมาที่เดียวนะครับเลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับ สามสิบสามนี่ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ห้าองค์นี้จะเป็นพระที่ เขาฝากมาให้ลงให้นะครับเนี่ย หลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ ครับสมัยก่อนนะไม่มี พลาสติกนี่ครับเขาเชื่อม เชื่อมห่วงติดหลังเอาไว้คล้องเลยนะครับเนี่ยครับ ห่วงหนาด้วยนะครับนี่ครับ เดิมนะครับ มีจานนะครับเนี่ยจานบางๆนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ สามสิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ ยางว่านนี่เต็มเลยนะครับ พิมพ์พระเลาะพิมพ์นี่ครับ ยางว่านมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามสิบห้านี่เป็นพับคมนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญโล่นะครับหน้าพับคมนะครับนี่ครับเป็นคนละชิ้นกันนะครับ ด้านหลังเป็นเข็มกลัดนะครับแล้วก็มีจานนะครับนี่ครับ จานเก่านะครับ จานรอบองค์เลยครับเนี่ยจานทั่วเลยครับ นี่ครับ มีรอยจานนะครับ รอยจาน ก็เป็นโลหะเก่านะครับ มีรอยจานทั่วองค์เลยนะครับเป็นเข็มกลัดนะครับ นี่รายการละเก้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับห้าและห้ารายการสุดท้ายนะครับ ที่เหลือสามร้อยบาทนะครับนี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับ สนใจองค์ไหนชอบ องค์ไหนครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ